ทุกคนคงจะอยากมีสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงแบบเหมือนลูกเนี่ยให้มีชีวิตอยู่กับเราเป็นนานๆใช่ไหมคะ วันนี้หมอมีสี่วิธีที่จะช่วยทำให้เขาเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หนึ่งก็คือในเรื่องของอาหาร อาหารที่เหมาะสมก็คืออาหารตามวัย อาหารตามกิจกรรมที่ทำ อาหารตามโรคที่เป็น อาหารที่เลือกอะค่ะ ก็ควรจะเป็นอาหารที่มันมีมาตรฐาน ถ้าสมมติว่าเป็นอาหารกลุ่มของโฮมเมดเนี่ยก็สามารถทำได้ แต่ว่าให้เป็นแบบคลีนคลีนแล้วก็มีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนสารอาหารด้วยค่ะ ข้อสองก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พาเขาไปเดินเนี่ยค่ะวันละ ห้าถึงสิบ นาที เช้าเย็นก็ได้ หรือว่าตามเวลาที่เรามีอะค่ะ ก็คล้ายกับคนเลยค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็การยืดการหดของข้อต่อเนี่ยดีมากขึ้น มีการไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายที่มากขึ้น ก็จะทำให้เขาในสุขภาพดีขึ้นได้ค่ะ นอกจากสุขภาพกายที่ดีแล้วอะสุขภาพจิตก็ดีด้วยนะ เพราะว่าการเดินเบาๆเนี่ยทำให้เขาไม่เครียด เราเองอะก็ไม่เครียดเหมือนกัน ข้อสามนะคะ เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้อยู่แล้วก็คือการตรวจสุขภาพประจำปี แล้วก็ฉีดวัคซีนเป็นประจำ การที่ป้องกันไว้ก่อนอะยังไงก็ต้องดีกว่าการแก้แน่นอนค่ะ ข้อสี่นะคะก็คือการปรับให้ร่างกายเนี่ยอยู่ในภาวะสมดุล ศาสตร์ของแพทย์แผนจีนเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการสมดุลของพลังงาน แล้วก็การไหลเวียนเลือดอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าเชื่อว่าการที่ร่างกายเนี่ยมีภาวะที่สมดุลแล้วเนี่ยก็จะทำให้ไม่ก่อเกิดโรคค่ะ การฝังเข็มแล้วก็การนวดนะคะจะเป็นการกระตุ้นเลือดลมเนี่ย